ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 474 ภายในหุบเขารูปปั้นหินของวังหลินเปลี่ยนจากชายชราไปเป็นชายหนุ่ม เขาดูเหมือนเดิมก่อนที่จะกลายเป็นรูปปั้นหิน รีเชียนเหมยมองรูปปั้นนั้นทุกครั้งที่นางมองจะรู้สึกเหมือนวังหลินกำลังยืนเบื้องหน้า ท่านสัญญากับข้าว่าท่านจะไปส่งข้า นางค่อยๆพูดเบาๆเหมือนกับพูดกับตัวเองแต่นางพยายามจะสื่อให้วังหลินที่เป็นรูปปั้นได้รู้ ความทรงจำเรื่องวังหลิน มักจะปรากฏในหัวของนางตลอด6 ปี ที่ผ่านมานี้และฝังแน่น แต่บางครั้ง นางก็ถามตัวเองว่าทำไมทุกอย่างถึงได้กลายเป็นแบบนี้นางไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ร่างวังหลินกลับยิ่งเด่นชัดมากขึ้น สิ่งที่นางคิดถึงมากสุดและเก็บอยู่ในใจตลอดตอนที่บ่มเพาะก็คือดวงตาของปลาในแม่น้ำที่กำลังมองนกในท้องฟ้า นกตัวนี้บินลงมาอีกครั้งและสยายปีก ขณะกำลังดื่มน้ำ สายตาเจอกับปลาในน้ำเพียงชั่วเดียวแต่มันดูเหมือนจะคงอยู่ชั่วกาลนานเหมือนกับความคิดของรีเฉียนเหมย มันเป็นชาติที่แล้วจริงๆใช่หรือไม่ นางเนี่ยแกะสะเก็ดบนนิ้วมือทั้ง10และใช้เลือดชโลมต่อไป เวลาผ่านไปไม่รู้นานแค่ไหนพริบตาเดียวก็อีก1 ปี ช่วง1 ปีนี้รูปปั้นวังหลินดูดซับได้เร็วขึ้นรีเชียนเหมยมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวันเพื่อพักผ่อน นางใช้เวลาที่เหลือมองรูปปั้นก่อนที่โลหิตจะดูดซับจนหมด นางก็ชโลมอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า เวลา1 ปีนี้แทบจะเท่ากับ6 ปีที่ผ่านมา นางใช้เวลาไม่มากเพื่อฟื้นฟูจึงสามารถใช้พลังชีวิตนี้ได้อย่างต่อเนื่อง เม็ดยาในมิติเก็บของแทบจะใช้ไปจนหมด นางใช้พวกมันเพื่อเปลี่ยนกลายเป็นพลังดั้งเดิม เพื่อฟื้นคืนพลังชีวิตอย่างไรก็ตามใช้งานเม็ดยาเทียบไม่ได้กับพลังชีวิตที่นางใช้ไปแม้จะมีเม็ดยามากกว่านี้ก็ช่วยไม่ได้พวกมันคงไร้ประโยชน์เพราะรีเชียนเหมยไม่มีเวลาพอจะย่อยเม็ดยานางมีเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงต่อวันเท่านั้น หากเม็ดยาขัดขวางนางไม่ให้ชโลมวังหลินด้วยเลือดเมื่อนั้นแล้วความพยายามตลอด7 ปีก็คงผ่านและสูญเปล่าลีเชียนเหมยหน้าซีด มีเพียงแววตาที่ส่องประกายนางไม่คิดว่ามันจะคุ้มค่ากันนางรู้แต่เพียงว่า นางต้องทำไม่มีความเสียใจอยู่เลย นั่นก็เพียงพอแล้วหลังจากชโลมรูปปั้นวังหลินด้วยเลือดลีเชียนเหมยนำเม็ดยาออกไปใส่ปากนางทุกเวลาที่มีเพื่อดูดซับหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนางก็ล้มเลิกทำให้เม็ดยาสลายไปนางแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้พลังดั้งเดิมมาบางส่วนก่อนจะบังคับพลังชีวิตเพื่อสร้างโลหิตให้ชโลมรูปปั้น1 เดือน2 เดือน3 เดือนสตรีผู้หนึ่งมีแรงใจยืนหยัดและมุ่งมั่นจนถึงปีที่8นางไม่ได้รอเป็นร้อยปี เหมือนรีมู่หวานหรือเสียงเพลงอันโดดเดี่ยวแต่นางหลงไหลเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอีก8 ปีหรือจนนางเสียชีวิตแล้วก็ตามท่านยังไม่ได้ตอบคำถามที่3ข้ายังไม่ได้ยินท่านตอบคำถามที่3เลย รีเฉียนเหมยชโลมรูปปั้น จวบจนนิรันดร์ภายหลังปีที่8นางไม่ได้พักผ่อนครึ่งชั่วโมงแล้วรูปปั้นหวังลินดูดซับระดับที่น่ากลัวดูดซับเลือดในเวลาไม่นานที่โดนชโลมนางจึงต้องเริ่มใหม่อีกครั้งวิธีนี้ทำให้นางเบาบางนางไม่มีเวลาพักผ่อนหรือบ่มเพาะ พึ่งแต่ระดับบ่มเพาะของตัวเองเพื่อใช้แทนพลังชีวิตสตรีที่สามารถทำเรื่องทั้งหมดนี้ได้การถามว่ามันคุ้มกันหรือไม่ถือว่าเป็นการดูถูกดูหมิ่น นางหยุดความคิดทุกอย่าง ความทรงจำวังหลินแล่นผ่านในความคิดนางและเปลี่ยนกลายเป็นพลังที่ช่วยนางผ่านเรื่องราวตลอด8 ปี อย่างไรก็ตามที่น่ากลัวสุดคือปีที่9การดูดซับของวังหลินเพิ่มในระดับที่น่ากลัวยิ่งกว่าบ่อยครั้งก่อนที่นางจะชโลมโลหิตได้เสร็จส่วนที่ชโลมไปก่อนหน้านี้ก็ได้หายไปแล้วนี่มันเกินขีดจำกัดของรีเชียนเหมยถึงแม้นางจะใช้ทั้งสองมือก็ไม่อาจตามทันได้หลังจากค้นพบนางก็เผยสีหน้าลำบากและกัดปลายลิ้นเพื่อใช้แก่นโลหิตโดยไม่ลังเล แก่นโลหิตเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับเซียนทุกคน จะมีอยู่จำนวนหนึ่ง มันไม่ได้อยู่ในแขนขามีเพียงแค่ปลายลิ้นและหัวใจเท่านั้น โลหิตหนึ่งหยดเทียบเท่ากับทั้งล่าง หลังจากพ่นโลหิตออกไปจากปลายลิ้นสองฝ่ามือก็สร้างผนึกเปลี่ยนกลายเป็นหมอกโลหิตปกคลุมทั้งรูปปั้นหินโดยการใช้วิธีนี้ทำให้นางตามทันอัตราการดูดซับขนาดนั้นได้อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่นางพ่นแก่นโลหิตออกไป ใบหน้ายิ่งซีดและนางดูเหมือนเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกความน่ารักก่อนหน้าหายไปจนหมดอย่างไรก็ตามเกิดการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังของปีที่9ระดับการดูดซับของหวังหลินเพิ่มขึ้นจนแม้แต่แก่นโลหิตจากปลายลิ้นก็ไม่พอ ร่างรีเชียนเหมยอ่อนแอมากและเผยแววตาสิ้นหวัง อย่างไรก็ตามนางกัดฟันและสะบัดมือกระบี่เงินเล่มเล็กปรากฏขึ้นแทงใส่หัวใจตัวเองในใจนางยังมีแก่นโลหิตความเจ็บปวดรุนแรงทำให้ร่างกายสั่นเทาทว่าไม่มีสิ่งใดจะหยุดนางได้แต่นางก็อ่อนแอลงยิ่งขึ้นโดยวิธีอันเหนือความคิดนี้รีเชียนเหมยผ่านปีที่9ไปได้เข้าสู่ปีที่10เสียงนั้นบอกว่าถ้าหากข้าสามารถอยู่ได้10 ปีจะมีโอกาสทำให้เขาตื่นและตอนนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วรีเชียนเหมยเปลี่ยนไปอย่างมากตลอด9 ปีที่ผ่านมา พอมาถึงปีที่10แกนโลหิตตรงปลายลิ้นและหัวใจ ไม่มีพอให้ชโลมรูปปั้นหินอีกนางเลือกจะใช้โลหิตเต๋าวิญญาณดั้งเดิมซึ่งเป็นความเข้าใจแห่งเต๋าที่ประสานกับวิญญาณดั้งเดิมนางหลอมมันบังคับให้ออกมาเป็นกลิ่นอายแม้จะไม่ใช่เลือดแต่มันก็มีค่ามากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของรีเชียนเหมยในปีสุดท้ายรีเชียนเหมยเกิดความลังเลขึ้นด้วยแต่ความลังเลนี้เปลี่ยนกลายเป็นรอยยิ้มยามที่มองรูปปั้นหวังหลินเหมือนตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกรอยยิ้มช่างอ่อนโยนและสวยงามมีสตรีอีกคนอยู่ในใจท่านข้าจะไม่ขโมยท่านมาหรือให้ท่านเลือกข้าเข้าใจว่าท่านต้องทุกข์ทรมานอย่างมากเพื่อนางและข้าจะไปบังคับท่านได้อย่างไรคงดีนักถ้าหากท่านไม่สนใจสิ่งในโลกนี้มักจะอธิบายไม่ได้เสมอข้าเชื่อว่าหากสตรีในใจท่านโผล่ขึ้นมาใน9 ปีนี้นางคงทำเหมือนกันและทำได้ดีกว่าข้าอีก ถึงแม้มู่ปิงเหมยจะรู้เรื่องทุกอย่างและมาที่นี่ นางก็คงทำแบบเดียวกัน ข้าไม่ได้คาดหวังข้าเพียงต้องการทำให้ภาพในใจข้าสมบูรณ์ท่านเป็นนกข้าเป็นปลาตลอดหลายปีข้าคุ้นคิดและเข้าใจไปมากบางทีทั้งหมดเป็นแค่ภาพมายาแต่ข้าเห็นไปเยอะในภาพผ้ามัวข้าเห็นท่านเป็นนกล่อนลงใส่ใกล้ๆบ่อน้ำข้าครั้งหนึ่งท่านมาเพื่อดื่มกินและอีกครั้งตอนที่ท่านบาดเจ็บ ข้าใช้ความแข็งแกร่งของข้าเพื่อผลักท่านจากบ่อสู่ท้องฟ้าจนท่านสามารถหายใจได้และบินออกไปลีเชียนเหมยก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนมองรูปปั้นหินวังหลินและหลับตา วิญญาณดั้งเดิมเริ่มขยับเคลื่อนไหวปรากฏเป็นวังวนกลางหน้าผาก โลหิตเต๋าไหลออกมาทีละหยดปกคลุมวังหลิน รีเชียนเหมยเป็นเหมือนดอกไม้ร่วงโรยและเขียวแห้งไปเรื่อยๆอย่างไรก็ตามปีที่10ดูเหมือนจะยาวนานมากกว่า9 ปีก่อนหน้าในเดือนที่9นางก็ลืมตาขึ้นมามองรูปปั้นนางค่อยๆลุกขึ้นมองท้องฟ้าเรากำลังเห็นฉากเหตุการณ์ในชาติก่อนตอนที่นางผลักนกขึ้นสู่ท้องฟ้ารีเชียนเหมยส่ายหน้านางนำสร้อยข้อมือแขวนไว้รอบคอหินหยกนี้บรรจุวิญญาณชีวิตของนางนางมองรูปปั้นและจากนั้นค่อยๆแขวนสร้อยคอ รอบๆรูปปั้นโดยทุกสิ่งที่ข้ามีข้าไม่สามารถช่วยท่านผ่าน3 เดือนสุดท้ายได้ข้าไม่อาจทำมันได้แต่ตอนที่เซียนจะเข้าไปในสนามรบของสำนักมารได้ถูกทางสำนักมารจดจำเอาไว้พวกเขาแยกโลหิตวิญญาณด้วยผู้อาวุโสระดับสูงมันสามารถกักเก็บไว้ได้และเมื่อพวกเขาตายพวกเขาจะถือกำเนิดเป็นวิญญาณใหม่ จากนั้นก็จะเกิดใหม่เพื่อบ่มเพาะอีกครั้งข้าถูกสำนักมารจดจำเอาไว้และแยกโลหิตวิญญาณเอาไว้ ข้าจะไปสำนักมารบางทีมันสามารถช่วยท่านผ่าน3 เดือนสุดท้ายไปได้ รีเชียนเหมยเอ่ยขึ้น รีเชียนเหมยนำกระบี่เหินออกมา9เล่มและวางไว้รอบๆหุบเขาเพื่อสร้างเป็นค่ายกลกระบี่มันคือสมบัติแข็งแกร่งสุดของนางและมันช่วยนางฆ่าอสูรดุร้ายบนสนามรบนับครั้งไม่ถ้วน หลังจากวางค่ายกลกระบี่นางก็กัดริมฝีปากด้วยร่างอันอ่อนแอของนางจึงกลืนกินเม็ดยาและออกไปจากหุบเขาครั้งแรกในรอบ10 ปี นางตรงไปยังสำนักมารในเขต9ข้าไม่มีเวลามากนัก และขินหยกวิญญาณชีวิตข้าสามารถอยู่ได้แค่1 เดือน ดังนั้นข้าต้องไปเอามาภายใน1 เดือนเพียงแต่วิญญาณโลหิตนั้นไม่ได้เอามาง่ายๆนางเปลี่ยนเป็นลำแสงและหายไปในดวงดาว นางไม่สามารถพารูปปั้นวังหลินไปด้วย3 วันก่อนรูปปั้นดูเหมือนจะประสานเข้ากับแผ่นดินป่าไปแล้ว หลังจากรีเชียนเหมยจากไปนางก็ไม่กลับมาอีก3 เดือนสุดท้ายผ่านไป พอไร้สตรีในหุบเขาหุบเขาจึงอ้างว้างเสียงคำรามของอสูรยิ่งดุร้ายและเข้าใกล้หุบเขาอย่างไรก็ตามมีค่ายกลกระบี่อยู่พวกอสูรทั้งหมดที่เข้ามาจึงส่งเสียงกรีดร้องและตายไป1 วัน 2 วัน 3 วันพริบตาผ่านไป10 วันหินหยกที่รีเชียนเหมยทิ้งเอาไว้รอบรูปปั้นวังหลินได้เรืองแสงราวกับรีเชียนเหมยไม่ได้จากไปไหนและกำลังหล่อเลี้ยงรูปปั้นวังหลินหินหยกเป็นความอบอุ่นของนาง เป็นความพยายาม10 ปีของนางเป็นหัวใจและเปลี่ยนเป็นพลังให้กับวังหลิน วันที่11วันที่12จนกระทั่งวันที่20รีเชียนเหมยยังไม่กลับมาราวกับนางหายไปจากโลกและไม่เคยอยู่ในหุบเขานี้ค่ายกลกระบี่และหินหยกเป็นเพียงแค่หลักฐานเดียวที่บอกว่าทุกอย่างได้เกิดขึ้น หุบเขาเงียบรูปปั้นหินเรืองแสงพร้อมกับหินหยกทว่าแสงจากหินหยกม่นหมองราวกับเทียนไขคล้ายจะดับได้ทุกเมื่อ วันเวลาย่างเข้าวันที่27หลังรีเชียนเหมยจากไปหญิงชราคนหนึ่งสวมชุดสีขาวเดินมาทางแผ่นดินป่าแทบไม่มีใครเข้ามาในที่แห่งนี้นางถือหินหยกในมือด้วยสีหน้ามืดมนนางตรวจสอบทิศทางอยู่เสมอและค่อยๆเข้ามาในแผ่นดินป่า หลังผ่านไป1 วันแผ่นดินป่าที่วังหลินอยู่จึงปรากฏในสายหมอกเบื้องหน้าหญิงชรา นางถอนหายใจและก้าวเดินต่อไปหายตัวและปรากฏตัวบนแผ่นดินป่าสัมผัสวิญญาณแผ่กระจายออกไปเผยระดับบ่มเพาะขั้นทลายสวรรค์สูงสุดกวาดผ่านพื้นที่ ทันใดนั้นนางก็พบหุบเขาที่กำลังหาอยู่ หลังจากเจอนางเคลื่อนไหวดุจประกายสายฟ้าเข้าสู่หุบเขาเสียงดังสนั่นตามทางปรากฏตัวด้านนอกหุบเขาที่มีวังหลินอยู่ด้านในเป็นที่เนี่ยแหละนางกำลังจะเข้าสู่หุบเขาทันใดค่ายกลกระบี่ทั้งเก้าก็ไม่ให้นางเข้าไปนางมองดูกระบี่เหินด้วยความยุ่งยากแต่สีหน้าก็เป็นปกติและถอนหายใจโยนหินหยกออกไปหินหยกนั้นสัมผัสกับเก้ากระบี่เกิดแสงปลดปล่อยกลิ่นอายอ่อนโยนรอบๆกระบี่ทั้งเก้า กระบี่ก็สั่นเทายกเลิกการต่อต้านเมื่อไล่กระบี่มาหยุดนางจึงก้าวเข้าสู่หุบเขาและเห็นรูปปั้นวังหลินอยู่ตรงกลาง นางเห็นหินหยกที่กำลังห้อยอยู่ พอมองรูปปั้นนั้นนางก็เผยแววตายากจะเข้าใจ ลีเชียนเหมยเจ้าเสียสละตัวเองเพื่อเขามากขนาดนี้ข้าสัญญาว่าจะส่งมอบวิญญาณโลหิตของเจ้าและข้าต้องทำตามสัญญาที่ให้สมบูรณ์ นางสะบัดและเปิดมิติเก็บของก้อนโลหิตขนาดเท่ากำปั้นก็ลอยออกมา ก้อนโลหิตดูเหมือนไม่มีเลือดจริงๆมันเหมือนวิญญาณดวงหนึ่งมากกว่าหลังจากปรากฏนางสะบัดมือทำให้เข้าสู่รูปปั้นวังหลิน วินาทีที่วิญญาณโลหิตเข้าสู่วังหลินรูปปั้นก็สั่น แสงโลหิตส่องประกายแต่แสงนี้ไม่แฝงจิตสังหารกลับเต็มไปด้วยพลังชีวิตและสายสัมพันธ์10 ปี รูปปั้นสั่นสะท้านกลิ่นอายหนึ่งดูเหมือนจะพยายามทะลวงออกมาเสียงแตกร้าวดังรอยแตกจำนวนมากปรากฏขึ้นรอบดวงตา หลังจากหลับไหลไป10 ปีวังหลินก็ลืมตาขึ้นมาเป็นครั้งแรกก้อนหินบนใบหน้าเริ่มพังทลายดูเหมือนต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อให้เขาทะลวงได้อย่างสมบูรณ์ ในแววตาเกิดความงุนงงวังหลินดูเหมือนจะเกิดความฝันและวางฝันเขาเข้าสู่ดินแดนประหลาดมันเป็นดินแดนแห่งเต๋า เจ้าตื่นขึ้นแล้ว น้ำเสียงเย็นละเยือกขัดขวางความสงสัยนั้นทำให้ดวงตาวังหลินฟื้นคืนและมองหญิงชรา เจ้าคือเขาเห็นวิญญาณดั้งเดิมในตัวนางอย่างชัดเจนและมีวิชาทั้งหมดปรากฏในวิญญาณดั้งเดิมภายใต้สายตานี้วิชาทั้งหมดดูเหมือนจะหยุดลงและหากเขาต้องการก็สามารถมองทะลุไปถึงรากฐานของวิชาทั้งหมดพวกนั้นได้ ขณะมองเขาเห็นผนึกบนหัวใจด้านขวาของหญิงชราผนึกนี้ถูกใช้เพื่อฟื้นฟูและอยู่มาอย่างน้อยเป็นพันปี เบื้องหน้าสายตาสีหน้าหญิงชราเปลี่ยนไป นางก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเหงื่อค่อยๆปกคลุม วินาทีนั้นราวกับเขาคนนี้มองทะลุและเห็นความลับของนาง นางกระทั่งเกิดภาพมายาอันน่ากลัว หากคนผู้นี้ต้องการวิชาทั้งหมดของนางคงถูกรบไปจากความทรงจำทั้งหมดสิ่งที่นางหวาดกลัวยิ่งก็คือผนึกฟื้นฟูที่ผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักมารวางเอาไว้เมื่อพันปีก่อนแทบจะแตกสลายจากสายตา นี่มันมากพอจะย้อนคืนการฟื้นฟูนับพันปีทำให้อาการบาดเจ็บสาหัสที่นางเผชิญเมื่อพันปีก่อนกลับมาอีกครั้ง แม้นางจะหวาดกลัวแต่นางก็มีนิสัยดุดัน ข้ามาจากสำนักมารแห่งเขตระดับ9เพื่อนำโลหิตวิญญาณของรีเชียนเหมยมาช่วยให้เจ้าตื่น เจ้ากำลังจะทำอะไรกำลังจะฆ่าข้าหรือ ลีเชียนเหมย ตอนที่นางเห็นสีหน้าวังหลินนางก็ระงับความหวาดกลัวไว้รีเชียนเหมยรีเชียนเหมยเจ้าทำทั้งหมดนี้ไปโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยหรือช่างมันเถิดข้านำโลหิตวิญญาณมาให้เจ้าแล้วข้าไม่มีอะไรติดค้างเจ้าอีก นางหันตัวกลับและกำลังจะจากไป วังหลินเอ่ยว่าสหายเซียนอย่าพึ่งไปขณะพูดกฎแห่งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนไป นางก็สั่นสะท้าน เมื่อพบว่าไม่สามารถออกไปได้เจ้าทรงพลังและสามารถฆ่าข้าได้ง่ายๆตอนนี้เจ้าไม่ต้องการให้ข้าจากไป นี่หมายความว่าอะไร ข้าตกอยู่ในอาการสาหัสมานานและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าหวังว่าท่านจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดให้ข้าฟังนางก็ยิ้มเจ้าต้องการรู้อย่างนั้นหรือก็ได้ข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างเจ้ารู้จักสตรีนามวรีเชียนเหมยหรือไม่ เจ้าไม่ต้องตอบเจ้าต้องรู้จักนางข้าไม่รู้ว่าเจ้าคบกันได้อย่างไรแต่เจ้ารู้ไหมว่าเมื่อ10 ปีก่อนลีเชียนเหมยสละโอกาสดีในการกลายเป็นศิษย์สำนักมารและจากสำนักมารไปนางเป็นคนแรกที่ออกมาจากสนามรบเพื่อมาพบคนเพียงคนเดียวในสำนักอมตะ ปกติสำนักมารไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้และแม้แต่สำนักทะลวงสวรรค์ของนางก็ไม่ยินดีพอเป็นแบบนั้นจึงเป็นธรรมดาที่คนอื่นจะไม่ยึดถือในกฎนี้ด้วย สิ่งที่นางสูญเสียไปไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม้เจ้าจะไม่รู้มันก็ไม่ได้ทำร้ายเจ้า วังลินตกใจเขาไม่รู้เรื่องจริงๆตอนที่เขาเจอรีเชียนเหมยในสำนักอมตะนางไม่ได้พูดเจ้ารู้ไหมว่าเมื่อ10 ปีก่อนลีเชียนเหมยกลับไปยังสำนักตัวเองเนื่องจากมีคำสั่งจากอาจารย์นางเจ้าน่าจะรู้เรื่องนี้เจ้ารู้ไหมว่าหลังจากนางกลับมานางถูกอาจารย์กักขังแล้วไม่ยอมให้ออกไปไหน3 เดือน ทำไมถึงขังนางเอาไว้3 เดือนเพราะคนคนหนึ่งที่กำลังเผชิญวิกฤตแห่งชีวิตและความตายยังไงล่ะ ข้าไม่รู้เรื่องนี้มากแต่ข้าเดาว่าเจ้าเข้าใจความคิดวังลินเริ่มสั่นเป็นธรรมดาที่เขาจะรู้เรื่องนี้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นกับรีเชียนเหมยในสำนักทะลวงสวรรค์ เจ้ารู้ไหมว่าในการมาช่วยเจ้ารีเชียนเหมยตัดขาดสัมพันธ์กับอาจารย์นางที่เป็นเหมือนกับพ่อเพื่อแลกเปลี่ยนโอกาสให้ออกมาได้จากนั้นนางก็กลายเป็นคนไม่มีบ้านไม่มีสำนัก เจ้ารู้ไหมว่าการช่วยเจ้าตื่นได้รีเชียนเหมยชโลมร่างเจ้าด้วยเลือดตัวเองตลอด10 ปีผ่านมาหลังจากเลือดของนางใช้ไปจนหมดนางใช้แกนโลหิตของตัวเองและเมื่อมันไม่พอนางก็ใช้เขตแดนของตัวเองเจ้ารู้ไหมว่าทั้งหมดนี้มันเจ็บปวดแค่ไหนเพื่อดำเนินต่อไปตลอด10 ปีและไม่เคยหยุดเจ้ารู้ไหมว่าใน10 ปีนี้นอกจากเดือนสุดท้ายนางไม่เคยออกไปจากหุบเขาเลยและอยู่กับเจ้าตลอดเวลา เจ้ารู้ไหมว่าใน10 ปีนี้ไม่เพียงแต่นางจะใช้เลือดตัวเองแต่นางใช้พลังชีวิตของตัวเองทุกอย่างของตัวเองใช้ชีวิตตัวเองเพื่อชโลมเจ้าด้วยโลหิตและนางก็อ่อนแออย่างยิ่ง เจ้ารู้ไหมว่าตอนที่เขตแดนของนางไม่พอนางเข้าไปยังสำนักมารจากนั้นข้าไม่ทราบว่านางแลกเปลี่ยนอะไรไปนางได้โลหิตวิญญาณของตัวเองกลับมาและขอให้ข้านำมาให้กับเจ้าเจ้ารู้ไหมว่าแม้แต่ตอนที่นางออกไปนางทิ้งหยกวิญญาณของตัวเองเอาไว้เพื่อรอเลี้ยงร่างเจ้าทั้งหมดนี้เจ้าไม่รู้หรือเจ้าไม่รู้ใช่ไหมล่ะ วังหลินมีใบหน้าที่เศร้ามาก ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ทั้งหมดดังสนั่นในร่างเขา ตอนนี้เขารู้แล้วว่าแสงโลหิตที่ไม่ขาดสายทำให้เขาอบอุ่นในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า และไม่หยุดแม้ตอนที่เขาจะอยู่ในขอบเขตเต๋า เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร เขาได้แต่ก้มมองขินหยกในคอ แสงจากขินหยกมืดมนดูเหมือนจะหายไปได้ทุกเมื่อ ด้วยอะไรบางอย่างตอนที่เขามองมัน ปรากฏเป็นรอยแตกแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้นางอยู่ที่ไหน เจ้าไม่รู้น่ะสิ เจ้าไม่รู้ว่านางยอมตกลงกับสำนักมารเพื่อให้ได้โลหิตวิญญาณของนาง ด้วยเงื่อนไขแบบไหน เจ้าจะรู้ได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่ว่าข้าเฝ้าดูการเติบโตของนาง และถือได้ว่าเป็นพี่สาว ข้าจึงบังคับให้นางเล่าทุกอย่างออกมาที่สำนักมาร ไม่เช่นนั้นข้าก็คงไม่รู้ นางอยู่ที่ไหน นางอยู่ไหนน่ะหรือ การจะเอาวิญญาณโลหิตจากสำนักมารมาจะเป็นเรื่องง่ายได้ยังไง นางออกจากสนามรบเมื่อ10 ปีก่อน และไม่ได้กลับไปเป็นเวลา10 ปี นางถูกขับไล่ออกจากสำนักทะลวงสวรรค์ สำนักมารจะไม่ลงโทษนางได้อย่างไร หากนางต้องการโลหิตวิญญาณของตัวเอง นางต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่ามหาศาล การได้รับโลหิตวิญญาณตัวเอง นางสัญญากับสำนักมารว่าจะเข้าไปในส่วนลึกสุดของสนามรบรอยแยกอวกาศ เพื่อสำรวจพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอสูรร้าย เพื่อดูว่ามีทางเข้าสู่ดินแดนชั้นนอกอยู่หรือไม่ หากมีทางเข้าสู่ดินแดนชั้นนอกจริง นางจะได้กลับมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ถึงแม้จะไม่มี แต่ก็มีอสูรทรงพลังอยู่ในส่วนลึก นางต้องตายแน่ คงไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ นางสูญเสียพลังชีวิตส่วนใหญ่ และดับบ่มเพาะตกลงไปมาก จากการดึงชีวิตมากเกินไป นางจะรอดได้อย่างไร สำนักมารต้องการให้นางตายในสนามรบเพื่อเป็นตัวอย่าง ตอนที่ได้โลหิตวิญญาณของนางกลับมา นางเข้าไปยังส่วนลึกของสนามรบ ผู้คนสำนักมารจะไม่ยอมให้นางกลับมา ดังนั้นสิ่งที่นางทำได้คือขอให้ข้านำโลหิตวิญญาณมาให้กับเจ้า ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้ว นางคงไม่ยอมให้ข้าบอกเรื่องนี้กับเจ้า แต่เมื่อเจ้าถามขึ้นมา สิ่งที่ถูกต้องคือข้าไม่ควรบอกเจ้า ทำไมข้าไม่ควรจะบอกเจ้าล่ะ ข้าจะบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับเจ้าที่สุด ทุกคำพูดเป็นเหมือนเข็มทิ่มแทงในหัวใจวังหลิน ร่างวังหลินสั่น ก้อนบนร่างกายที่เดิมทีต้องการเวลาอีก กับสั่นเทารอยแตกร้าวแผ่กระจายและพังทลาย ก้อนหินถูกเชื่อมกับร่างวังหลิน และตอนนี้มันพังทลาย วังหลินชุ่มไปด้วยโลหิต ทว่าเขาจะสนใจเรื่องอื่นตอนนี้ไหมล่ะ รูปปั้นของวังหลินถูกเชื่อมกับแผ่นดินป่า ตอนนี้รูปปั้นพังทลายแผ่นดินป่าก็สั่นและพังทลาย เสียงดังสนั่นกึกก้องทั้งแผ่นดินป่า ด้วยเหวลึกขนาดใหญ่ปรากฏทำให้แผ่นดินป่าฉีกขาด เมื่อแผ่นดินพังทลาย วังหลินก็พุ่งออกไป กลิ่นอายระดับทรงพลังแผ่กระจาย กลิ่นอายนี้แข็งแกร่งมากพอจะสั่นสะเทือนสวรรค์ หลังจากออกมาเขามองดวงดาวและก้าวเท้า ยื่นแขนออกไปคว้าหญิงชรานำข้าไปข้าจะไปสนามรบของสำนักมารวังลินเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบแต่แฝงอำนาจแม้แต่เซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับสูงสุดยังไม่กล้าปฏิเสธเจ้าวิญญาณดั้งเดิมหญิงสาวสั่นเทานางไม่อาจใช้ได้แม้แต่วิชาอันใดตอนหน้าวังลินนางไม่สามารถหลบเลี่ยงได้และถูกวังลินคว้าเอาไว้ข้าจะไปช่วยนางโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ